เวลาเราพิมพ์ดูนะเพิ่นโฆษณาขายนะลูกนะ นะ นะ นะเพิ่นโฆษณาขายนั่นน่ะและตัวนี้นะพ่อศักดิ์เพิ่นไปทำตัวนี้ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมของเรานะเพื่อนตัวนี้ ขอเพื่อนไว้แต่ของเราจะมีตำหนิหลายอย่างตบ หลายคนอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อศักดิ์ออกจากก่อน อนุมัติด่วนแล้วใช่ไหม ไม่เกี่ยวครับเป็นสมบัติส่วนตัวเลยได้เวลา เอาไว้ให้ทางสกลนครเราดู เพราะว่าตัวนี้ของเรามีแล้วค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆตัวนี้นะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เพิ่นโฆษณาขายนะลูกนะ เพิ่นสร้างขึ้นมา เพิ่นยังท้าทายพระศักดิ์อยู่นะ อยากจะให้เด็กไทยเก่งกว่าเด็กสหรัฐอเมริกาเนี่ยเก่งกว่าเหรอเนาะ คุยเอ้ยเมื่อเด็กน้อยกูด้วยเหรอ หีมาท่านหมอย